ใครจะกินโรตีบ้าง
ไม่มันก็ต้องเผื่อไซส์
วันนี้แอบดูแม่ค้าเขาทำโรตีหน่อย
ไม่ต้องแอบดูเลย
งกไง จริงๆกูใส่รองเท้าแค่36กูก็เผื่อเป็น
ใส่น้ำมันเข้าไปก่อน
เผื่อแล้ว เขาใส่ชิ้นอยู่เล็บก็ยังอยู่เบอร์อยู่
อ่ะดูจะใส่อะไร ไม่ใช่ใส่โทรศัพท์ไปนะ ยุ่งเลยนะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อ๋อไม่นะ สองชิ้นครับ เหลือสองชิ้นสุดท้าย เราจะมาดูสองชิ้นสุดท้ายกัน แถมแถมแถมสองชิ้นสุดท้ายครับ
เอาเป็นธรรมดาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใส่เนยเข้าไป
ลองดูว่าน้ำมันมันร้อนไหม
<laughs>
แล้วปิดแก๊สเลยเมื่อกี้นี่ค่ะ จะกลับบ้านแล้ว
นวดก่อนนวด
คนมารับมาแล้ว
นวดก่อนครับ นวดก่อนนวดก่อน นวดครับ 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 โอ้โห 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 โอ้โห
แต่ครบแล้วใช่ป่ะครบตามตัวอย่างแล้วใช่ป่ะ
สี่เหลี่ยมครับปึ๊บปึ๊บ
เอากรอบไม่เลือกพอดีพอดีค่ะ
เอากรอบค่ะ
จับร่วงจับ มันลวกลวกแต่ตัวแล้วก็เดี๋ยวให้พิมพ์ข้อมูลไว้ก่อนให้แมวพิมพ์ข้อมูลไว้ก่อนได้
<laughs> เขามีไฟแบตด้วยนะ พอทอดเสร็จก็เอามาพิงไว้ก่อนครับ พักไว้ก่อนพัก จัดไป เอาเนยใส่จัดไป หอมนะเนี่ย
ลมเย็นจ้ะ
กูไปจันทร์ไม่มีฝนตกอยู่แล้ว
กินเลยไหมคะหรือใส่ถุงก่อนคะกินเลยไหมหรือใส่ถุง
ใส่ใส่ใส่ค่ะใส่เลยค่ะ
ถุงน้ำตาลนมนะคะ
จ้าจ้าจ้า ไม่ชอบมันฝนตก
เปียกเนี่ย
ตกเมื่อคืนน่ะ
ตีเท่าไหร่
อื้อหือกรอบ กรอบครับ
ไม่งั้นเมื่อก่อนพัทยายังซื้อตลาดใหม่เลย ไม่มีมา พัทยาตลาดเยอะแยะ
ตลาดใหญ่ แต่เป็นโซน
แม่ค้ารู้ไหมว่าโรตีมันมาจากประเทศอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ โอ้โห
ขายอย่างเดียวค่ะ ไม่ได้ดูเลยว่า
<laughs> ไม่ได้ดูเลยนะว่า ต้นตำรับมันมาจากไหนใช่ไหม
รู้แต่ว่าขายอย่างเดียว
รู้แต่ว่าขายอย่างเดียว จักบาท
20 จ้า
ชิ้นละ 10 บาทเหรอ ชิ้นละ 10 บาท นี่ฮะ
ปลากลับบ้าน
กินไหมล่ะเอาดิ
เอาไปคนละชิ้น
ไหน คือตรงนี้
ร้านอยู่ตรงนี้ครับ โรตี <laughs> อยู่แถวๆร้านหมูย่างเกาหลีริมบึงนะครับ นี่ร้านอยู่ตรงนี้เลย ใครหิวมากินได้นะ อร่อยแน่นอน